สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาอัปเดต Q&A แล้วก็สถานการณ์ต่างๆในช่อง Candid นะคะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าแบบคริสตัลไปไหน ติดโควิดหรือเปล่า ทำไมไมก้าไม่มาสักทีเราเรียนจบช่องนี้จะเป็นยังไง ก็เลยวันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามานะคะ ที่จริงเราก็ได้ โพสต์ใน Instagram ให้เพื่อนๆ ส่งคำถามเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะได้มาตอบในวิดีโอนี้เลย ก็ มาเริ่มกันเลยค่ะ ทำไมถึงมาเปิดช่องนี้ครับ และชื่อ Candid คืออะไรครับ ทำไมถึงชื่อว่า Candid อะครับ ไม่รู้ว่ามีคนถามไปหรือยัง โอเค ก็คือตอนที่เริ่มตอนนั้นยังว่างๆอยู่ ก็เลยเออชวนเพื่อนมาทำวิดีโอกันไหมลองขนมขนมอะไรอย่างนี้ น่าจะสนุกดี ก็ทุกคนก็ อยากมาทำด้วย ก็เลยเริ่มทำเป็นช่อง Candid ขึ้นมา ก็ นั่นแหละค่ะ ก็คือทำเพื่อความสนุกล้วนๆ ส่วนชื่อจริงๆแล้วเราอยากได้ชื่อที่มันสั้นๆ จำง่าย ก็เลยหาไปเรื่อยๆ ดูคำศัพท์ไป เรื่อยๆ ก็มาเจอคำว่า candid ซึ่งแปลว่าเปิดเผย ซื่อตรง ตรงไปตรงมานะคะ ก็คือก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นในช่องตัวเองเหมือนกัน ก็เลยเลือกชื่อนี้ แล้วก็เราคิดว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่แบบต่อยอดได้ง่าย คำถามต่อไปนะคะ คลิปคอนเทนต์ไหนที่ชอบหรือมีความสุขมากๆที่ได้ทำ สำหรับเราก็ชอบคลิปขนมกับคลิป challenge มากที่สุด คลิปขนมเนี่ยเวลาเอามาให้เพื่อนๆลองใช่ไหม เพื่อนๆก็จะกินไม่หมด แล้วที่เหลือก็จะเป็นของเราไง <laughs> ก็เลยชอบมาก แล้ว challenge ก็สนุกดีแบบอย่างเช่น พูดภาษาไทยอย่างเดียวก็ตลกดีสำหรับเรานะ <laughs> สำหรับนิโคเนี่ยนิโคบอกว่านิโคชอบ vlog กับของกิน คอนเทนต์ของกินมากที่สุด อ่าส่วนไมก้าเนี่ยคือชอบทุกอย่างชอบทำทุกอย่างเลยนางมีความที่แบบรักการทำคลิปมาก คำถามต่อไปนะคะก็คือจำไม่ได้แล้วว่าแต่ละท่านเรียนด้านใดบ้าง และจบแล้วมี plan ไปทำอะไรกันต่อ รอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็คือเราเพิ่งเรียนจบปโท นวัตกรรมการจัดการ Innovation Management เหมือนกับคริสตัลเลย คือเรียนด้วยกันมา ห้า ปีแล้ว ตั้งแต่ปตรียันปโทนะคะ ส่วนนิโคเนี่ยเพิ่งเรียนจบทันตแพทย์ไปหมาดๆเลยก็คือเป็นหมอฟันแล้ว ไมก้าเนี่ยคือทำงานแล้วนะคะ ก็ ทำงานอยู่เมืองเดียวกันก็เลยยังมีโอกาสได้ถ่ายคลิปด้วยกันอยู่ ส่วนพาสกาลกำลังเรียนหมออยู่นะคะ อีกประมาณ สองสาม ปีมั้งคะเขาก็จะเรียนจบ ส่วน plan ของเราหลังเรียนจบก็คือ plan ว่าจะหางานทำที่โปแลนด์ไปก่อน เพราะว่าตอนแรกจะไปเยอรมัน แต่ว่ามีข้อผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยต้องอยู่ต่อที่โปแลนด์อีกหนึ่งปีนะคะ นิโคก็จะต้องอยู่ทำงานที่โปแลนด์อีกหนึ่งปีเหมือนกัน คริสตัลจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นก็คงจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปด้วยกันอีกเนาะ ส่วนไมก้ากับพาสกาลก็น่าจะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือไมก้าก็ยังทำงานอยู่พาสกาลก็ยังเรียนอยู่เหมือนเดิมคำถามต่อไปนะคะ ถ้าพวกพี่แยกกันไปทำงานของแต่ละคนแล้วจะมีโอกาสไหมที่จะมาถ่ายคลิปรีวิวของหรืออะไรอื่นๆด้วยกันอีก แล้วก็จะกลับมาถ่ายคลิปด้วยกันอีกไหมครับ ถ้าแยกกันไปก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปด้วยกัน แต่ว่าในเมื่อ plan ของเรา plan ของนิโค plan ของไมก้าแล้วก็พาสกาลยังอยู่ที่โปแลนด์อยู่ที่เมืองเดียวกันก็มีโอกาสได้ถ่ายด้วยกันแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากในคอมเมนต์ใน YouTube ก็คือคริสตัลไปไหนทำไมไม่มาถ่ายด้วยเลย ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคริสตัลเริ่มทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ยุ่งมากไม่มีเวลามาถ่ายวิดีโอด้วยกันนั่นเอง ไม่ได้ติดโควิดนะคะ คือมีบางคนคอมเมนต์ว่าติดโควิดอยู่ที่จีนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคริสตัลไม่ได้ติดโควิดนะคะ ยังอยู่ที่โปแลนด์อยู่ไม่ได้กลับจีนเลย ปลอดภัยดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตอนแรกคือกะว่าจะถ่ายแบบคลิปเรียนจบอะไรด้วยกันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีรับปริญญา เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้นั่นเอง คำถามต่อไปก็คือไมก้ากับปาสกาลไปไหน ตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยรัฐสั่งให้ทุกคนกักตัวอยู่บ้านก็เลยทำให้ไม่สามารถมาถ่ายวิดีโอด้วยกันได้ แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ก็คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้มาถ่ายคลิปด้วยกันอีก คำถามสุดท้ายนะคะ คืออนาคต Candid จะเป็นยังไง จะเลิกทำกันหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะเลิกทำนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ อาจจะปรับแนวของช่องเป็นแบบไลฟ์สไตล์มากขึ้น แทรกการใช้ชีวิตที่นี่ หรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใน topic ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ยังมีคนถามเขาไม่ใช่ถามแต่ว่ามาให้กำลังใจรักนะคะ ตามดูเยอะมากๆมากน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หายกันไปเลยเสียดายนะ ใช่ค่ะเสียดายเหมือนกัน เพราะว่า มันสถานการณ์นี้เนาะแบบไม่มีใครคาดคิด รอติดตามนะคะแอด ขอบคุณค่ะ ไม่มีคำถามค่ะ ส่งกำลังใจอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ ลงคลิปบ่อยๆนะครับ ชอบดูช่องพี่มากเลยงับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งคำถามเข้ามา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดู และคอย support ช่อง Candid นี้ ตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบมาได้ถึงขนาดนี้ แต่ก็มาได้ไกลมากจริงๆ ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ เพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย